เอ่อสวัสดีครับถ่านอัดแท่งอุดรธานีนะครับ อันนี้จะมีจะมีคำถามตรงนี้ครับที่ถามเข้ามาบ่อยมากนะครับเอ่อเครื่องอัดถ่านผมจะมีอยู่ สอง รุ่นนะครับ ถ้าคุณติดตามในช่องผมนะ มันจะมีอยู่สองรุ่นนะครับ ก็คือเป็นเครื่องรุ่นถาดป้อนครับหรือจะเป็นเครื่องกึ่งอัตโนมัตินั่นเอง แล้วก็จะเป็นเครื่องอัตโนอัตโนมัตินะฮะเหมือนที่เครื่องที่อยู่ข้างหลังตรงนี้นะครับผมจะเป็น อ่าสเปคก็จะเหมือนกันตรงที่ใช้มอเตอร์ ห้า แรงไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์ แล้วก็อ่าใส่ชุดตัดอัตโนมัติระบบ pneumatic เป็นไฟฟ้าควบคู่กับลมนะครับผม เครื่องแบบถาดป้อนนะครับ จะอยู่ที่ สี่หมื่น บาทนะครับผมอ่านะจะอยู่ที่ สี่หมื่น บาทนะครับอ่าไม่รวมค่าส่งนะครับผมถ้ามีการจัดส่งต่างจังหวัดนะครับผมส่วนเครื่องที่อยู่ข้างหลังผมนี้นะฮะถ้าประกอบเสร็จแล้วจะอยู่ที่ราคา ห้าหมื่น บาท ก็ไม่รวมค่าส่งเหมือนกันนะผม ถ้าลูกค้ามารับเองนะฮะอาจจะถ้ามีเวลาก็นั่งดื่มอะไรกันก็นะได้กินฟรีเบียร์ฟรีเมาฟรีก่อนกลับด้วยนะครับ แนะนำว่าถ้าจะมารับเครื่องกับผม นะครับเอ่อให้นำคนขับรถมาด้วยนะครับ คนที่ไม่ดื่มนะฮะเพราะว่ามันจะเป็นอันตรายต่อการเดินทางนั่นเอง เพื่อความปลอดภัยนะครับผมเมาไม่ขับ หลับ แล้วค่อยตื่นนะฮะโอเค ขอบคุณมากครับ ก็ให้ข้อมูลก็ประมาณนี้นะครับผม